แล้วหรือพเจ้าค่ะเชียงร้อนที่พอทำเนี่ยพอทำเพื่อที่สามของเจ้าความพิเศษผมท่าดูแต่ไม่จะป่าเอาทั้งท้่อะไรกันจะชอบกลับดึงมาเจ้ามีอะไรเหรอเฮ้ยตอนนี้เท่าฟังไปเจ้าขโมอมจับตัวคนร้ายที่ปล่อยตัวนวลจันทร์มาให้พราะมันท่านแล้วเพียงค่ะมันเป็นใครมันคือไอ้วันเพียงค่ะอ้ ไมันไปจกลาหวยอยวนเแล้ว,ลว,วนะด้พ่อมีอะไรไหม่อโกมทมล่กเอ,บบอกาน,นีเสียเสด็จพ่อวายวกายดีขึ้นแล้ลูกออกมาดูพะเกิไดไม่มีอะไรไม่มีอะไรพ่อก็แค่จะจัดการละ เฉลยนะลูกแต่เป็นเฉลยทางการเมืองนะลูกนะ,ะเฉลยทำไม,ไมเดี๋ย่พี่ยักเฉลยก่อเรื่องอะไรทำให้พ่อปวดหัวเหลือเกินนี่เดี๋ย่พี่ยักษไอไอวันพ่ออยากจะฆ่ามันทิง้งหรอกไอวันทำอะไรเสด็จพ่อมันปล่อยเฉลยไปปล่อยเฉลยไป<อ>ถ้าอย่างนี้กระบอกเชิเขาไปคนจัดการเองพี่ยั<า>กษ์ฮะกระบอกเชิจัดการได้ไวันเองไอ้หนูขอ้พี่ยักษ์เอ้า พอยกให้เต็มที่เลยลูกเสีพ่อประทานกอน้ามาันได้กนดีพอชอชมตลังขึ้นจัดก,การเองอ้อวันขวัฟ้าทำไมที่ทำแบบนี้พี่เป็นห่วงนวลน,นะนวลกำลังตั้งท้องอยู่และปล่อยไปได้ยังไงก็รู้ใช่ไหม,มว่ามันมีความผิดรู้แต่ว่าถ้าเกิดพี่ไม่ทำแล้วใครจะทำนะวนนวนขวัญฟ้านวลก็เมียขวัญฟ้านะ แต่ว่าพี่จะตายไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอยากพูดก่อนตายอยากจะพูดอะไรอยากไปฟังมันอยาจะพูดอะไรก็พูดอยากพูดว่าเราตอนที่จะไม่มีโอกาสได้พูดเนี่พี่คิดถึงตอนที่ยังเด็กๆนะพี่เอียงก่อนฟ้ามาเพลงดาบอะไรที่พี่รู้พี่ก็ให้ก่อนฟ้าข้าวหม้อเดียวกันเนี่ยเรากินด้วยกันแต่กลับเนี่ยต้องแยกกันประทูตัวเดียวเกินด้วยกันพี่แกเดือให้ก่อนฟ้ากินแล้วพี่กินก้าง ได้ไหมแค่ปลาทูสแล้วมันยังไงแล้วแคแ่แลแปลาทูนี่ปลาทูได้ไงอ่ะจำปูน,นิ่มไม่ได้เลยพี่ให้ปันฟว้ากินหมดเลยอ,อแกงส้มใบชัคขามพี่ให้ขวนฟ้าเนี่ยกินใบชักขามแล้วพี่ไปกินขามมันโหมดคุณอย่าไปฟัง่้าหมดเลย ความดีมีแค่นี้คงช่วยอะไรไม่ได้แล้วะาหาว่าไม่ตัดสินโทษเอาเลยลูกมันก็จะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีคนอื่นจะเอาเยี่ยงอย่างได้ใช่เอาไงก็เอาทหาทุกคนฟังคำสั่งเตรงจับตัวไอ้หวันจับมันไปครองเมืองด่านไอ้หนูหนูคงโกรธมากมันทำให้ไอ้หนูพ่อเนี่ยจึงพูดผิด ไอ้หนูก็รกรลังจะบอกว่านำตัวมันไปอยู่ที่เมืองดา่านใช่ไหมลูกไปครองเมืองดาอ่านพี่ยาค่ะให้ไปครองเมืองด่านครองเมืองด่านใช่พี่ยาค่ะเสด็จพ่อแล้วมันรลงโทษตรงไหนอ่ะเป็นเจ้าเมืองด่านเลยนะเสด็จพ่อ,อกระหม่อมชันกำลังลงโทษไอ้วันอยู่มาวันวะยังไงก็ถ้าหากว่าไอ้ไอวันเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าเมืองด่านกระหม่อมันจะให้ไอ้วันเนี่ยมันเดินเท้าเปล่าไปแล้วแดดร้อนแบบนี้มันจะทนไหวเหรอ นี่เมืองหลวงเราอยู่ที่ไหนพี่ยาค่ะอยู่ที่ไหนที่นี่คือที่ไหนอยู่ที่บางตะบูนล,ลูกบางตะบูนอืแต่ว่าหน้าด่านเราอยู่ที่ดาวคนองไนะมพี่ยา,ยาม,มันจะต้องเดินไปที่ดาวคนองโอ,โอจะทนได้เหรอไอ้หนูนี่ขลาดหลักแหล,แหลแมเหมยเยบยนที่สุดให้มันไปครองเมืองด่านแต่ให้มันเดินเช้าเปล่าไปไปถึงดาวคนองเออมึงตายตั้งแต่วัดปากอ่าวแล้ว <S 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 เอาอีกลูกเอาอีก ฐานนี่คขาแล้วไปเปิดรถเบนซ์เอสเอลเคมาให้ไอวานเดี๋ยวนี้เปิดประทุนด้วยนะไอ้หนูเสี่ยปอดเงีใจเย็นใจเย็นลูกไอ้หนูจะให้อะไรมาเนาะรถเบนซ์เอสเอ็ลเคไปยังไเอสเอ็ลเคเลยหโอ้โหปอดสองที่นั่งสองที่นั่งเปิดประทุนด้วยไปยังไงทุกวันนี้พ่อยังขับโตโยต้าอยู่เลยนะลูกนะแล้วหนูจะให้เบนซ์มันเลยหรือรถนี่น้ำมันไปยัค่ะ ให้มันไปเนะี่ยแล้วก็ให้มันลากไปด้วยสเสร็จก็หันไปดูหน้าไอ้วันหน่อยขับรถเป็นที่ไหนเออเป็นป่ะเนี่ไม่เคยไม่เคยขับรถเลยเคยขี่แต่งูกลัวกลัวเอ้โอ้โหไอ้หนูยิ่งย่นท้งสุดเออเอาอีกลูกเอาอีกพอชอบพอชอบเออหนูจัหด้วยอะไร S L K อะไรหนูจัดแต่วาย 2K เฮ้ยจะตายได้ยังจะมาตลกอีกเอาเลยลูกอย่า,า,ยายใจร้านไม่เออ

กระหม่อมเชนจะให้มันขนเงินไปนี่ไอ้หนูฟังพ่อนะก็กระหม่อมเช่นลงโทษได้วันหนูเนี่ยเออเถอะนี่เชื่อพ่อเถอะการให้อะไรนะก็ไม่เข้ากับให้อภัยนะลูกนะพ่อไม่ได้หรอกพ่อยกโทษให้มันไปเถอะสบายอีกต่อไปไม่ไหวแล้วฟังทั้งหมดที่ที่เราพูดมาจัดการให้หมดพอแล้วลูกแล้วก็ยังไม่พอแค่นี้นะพอแล้วลูกนะไอ้วันฟังข้าพเจ้าดีกว่านะเจ้าต้องรีบไปอยู่เมืองหน้าด่านบัตเดนี้อิพย์พายไม่ไปเดืกดหมดตัวแน่ ไปเลยรีบไปใจไรสุดๆดแต่ทำไมฉันถึงรักเธอนะคน,น้าคนอะไรจะดวงดีขนาดนี้จะตายอยู่ไม่กี่วินาทีแล้ว ล้โอ้โหดูดิสั่งแต่เล็กแต่น้อยทปไหนก็ต้องไปด้วยการปัดฟ้ากับอ้าวันและตอนนี้จะจากกันแล้วครับหันไปเห็นสี่ลโอ้โตอนนี้เจ้าเสียของเครียดแล้วครัเป็นไงเก๋ไหมกับรถเปิดปะทุนด้วยนะใส่แว่นด้วย กลางลุงก็ได้ทะลานรีรอรีรอดเยอะนะแหมไปยากไปเย็นเนาะมานนี้ไอ้ช่วยตอบกันเฮ้ยไอ้ไรไอ้หนูไม่ไหวไม่โกรธไม่กริ้วแล้วนะลูกนะไปพักผ่อนกินนมกินแดดนะลูกเดี๋ยวพับอะเออไปเถิดเนาะไอ้ดูเฮ้ย